ถือจันถือจันนะ
เออ <laughs> บ่ได้เมื่อยบ่ได้ตีพอบ้านธรรมดาเนาะ
พอ โอ้ประตูดีเนาะ
จึกสิใส่กลับก่อนทุกคน เพราะว่าสลัดมาสดๆแบบสีต่างเนาะ
แซ่บนะ
เนาะย่างเราใส่พูดกันบ่นอนบ่แม่เฒ่าอันนี้ฮะ
เออวันนอนนั่นลูกเอ้ย
เออธรรมดาเนาะจะได้เครื่อง
ไอ้หนึ่ง มาเอาติดเข้ามานะมาอยู่ใจกลางเข้ามานะ
เออ
มือปักกันแล้ว
สวัสดีครับแล้วก็สบายดีทุกคนเข้าสู่ช่องจึงเฮกเลยเช่นเคยเนาะทุกคนวันนี้ก็ อี พี นี้จะพิเศษนะทุกคนเพราะว่าเราจะได้เดินทางเข้าป่าเออซึ่งว่าเราบ่ได้เข้าป่าในกระด้นเลยเพราะว่าคลิปมันมันสิบ่แม่นแบบเป็นเซียนหยังมื้อนี้พุ่นแหละไปหานอนป่าคือเก่าทุกคนเพราะว่ามีอ้ายเพิ่นเด้อ้ายเพิ่นนั้นโทรบอกว่าเออว่าเข้าป่าไปว่ะเพิ่นชวนสองสองเทื่ออยู่อันเทื่อที่สามเพิ่นชวนแล้วเราก็ว่างเนี่ยนะเออเลยเราก็สิไปหาเพิ่นทุกคนพุ่นแหละเพิ่นก็อยู่บ้านหนึ่งเบิดทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันนั่นแหละแล้วกันสิมีคือว่าได้ยินอ้ายเพิ่นว่าพ่อบ้านเพิ่นให้สิไปนำเออพ่อบ้านดองเพิ่นเพิ่นน่ะจะไปตำลังบางเทื่อกับพ่อบ้านเพิ่นนะเออนี่เฮาก็เตรียมของอะไรทุกคนนี่มีอันกระเป๋าแน่กระเป๋าแล้วก็หมวกนี่เสื้อแขนยาวใส่ไปเพราะว่าเฮาบ่ใส่นี่ฮะทุกคนเพราะว่ามันแดดนี่เป็นบ่แดดนี่โคตรเลยมีแต่เฮาพุ่นแหละทุกคนสิเดินทางไปสู่อ้ายเพิ่นอยู่บ้านนะไอ้เงินเพิ่นเออไปจังได๋ก็ติดตามนำกันทุกคน
ให้เขายิงเฮาเปื่อยๆจ้ะ
อ่าทุกคนกินข้าวก่อนจังไปเพราะว่า เพิ่นย่อพาเข้ามาแล้วได้ให้เงินก็
นะ
ถือว่าต้อนรับเป็นอย่างดีเลย
เอาเอาเอามาเข้ามา
เออ พอดีแบบมาก็ประสบหิวข้าวเลยได้ให้เงินเด้อ
ต้มปลาทา <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวโตใหญ่นะ
<laughs> ต้มปลาคอใหญ่เนาะ
อ่า
ถึกมองบ่เลยได้ตึกเอา
ถือจันถือจันนะ
เออ
ถือจันมือเช้า
อืมอืมอืม
เอา บ่มีแต่โตใบสมุนไพรนะสอบหาบ่ได้
เอา เออ
ก็บ่ได้ตัวนั้นเนอะ
ผักเนาะ
หักเอาตัวบ้านเอา
เอากินข้าวก่อนทุกคน กินข้าวก่อน
บ้านมาเนี่ย
เพราะว่ายังบ่ทันกินข้าวเที่ยงมาพอดีเพิ่นย่อเลย
เป็นเจ็กงอ
ย่อมาก็กินเลยได้
เพียงบ่เพียง
มานะมามาทุกคน
เอา
เฮาก็กินข้าวแล้วนะเฮาก็ได้เอาน้ำใส่กระตุกนี่ นี่เอาไปกินนี่เพราะว่าอยู่บ่อนพุ่นน่ะมันบ่มีน้ำน้อยเงิน
บ่มีน้ำกิน
เออ
น้ำใส่ก็มีอยู่
นี่ก็ถือว่าถือ หม้อถือ ถ้วยบวงได้แล้วก็มี อันนั้นแน่อยู่ใช้อันนั้นได้ซะ
ห้อง
กับแก็บเด้อ
เออกลับอยู่นี่แล้วนะกลับ
เออ ฮะ
ในท้องนี้แล้ว
ในท้องบ่
เอออยู่นี่แล้วไปจนวันนี้
อ่ะ ซึ่งว่าโอ้โห เตะดินแล้วทุกคน ซึ่งว่าพ่อบ้านดองเพิ่นออกก่อนนะนะเพิ่นขี้คร้านจากทาไปวันนี้ก็ เฮาก็เดินทางต่อแล้วทุกคน ก็มาฮอดป่าแล้วทุกคนฮอดป่าแล้ว มีหมากกะอ้อมเออ มีกกหมากกะอ้อมพากันเก็บกินอยู่
รถเราบ่ได้ขึ้นก็ไม่นี่
เห็นได้พอบ้าน
ใช่
โอ้ ได้เลย
เละตัวนี้เละตัวนี้
โอ้
เละแต่แซ่บได้
เนาะ
มันหัน ก๊อกมันคำแพงนี่
ไปเออไปห่างไป
พูดได้ทุกคนเอ้ยกกหมากกะอ้อมเด้อ โอ้
ว่าเขาผิดแล้ว
โอ้เป็นบ่หมากมันนะ
ว่าอยู่เถียงเขาเขาเขากันก่อน
เป็นยัง
เถียง
เบิ่งไปหาเก็บบ่
อ่าหายบ่
แต่ เพิ่นว่านะ
ไปเถียง
กงมากะอ้อมนี่สามสี่ปีจึงหมากเทื่อหนึ่งนะเพราะว่า เราได้กินหมากกะอ้อมในกันสองเทื่อนี่นะทุกคนตั้งเกิดมาเพราะว่ากินตอนนั้นก็ตั้งแต่ข้าวยังน้อยพุ่นนะ แล้วก็เลยแบบว่า มันสาบสูญแน่แบบว่า ส่วนหลายเนี่ยไม้มันนี่เขาอยากเอาไปเฮ็ดเสาเออเฮ็ดเสาแบบ เสาเถียงบ่เสาเฮือนบ่เนาะทุกคนเพราะว่าไม้มันแข็งเอออันนี้เฮาก็มาฮอดดง ก็ถือว่าโชคดีทุกคนนี่หอมเด้อรสชาติเบิ่งเขาสิเบิ่ง ให้เบิ่งอืม อืม หอม เบิ่งเนื้อมันเนี่ยโคตรหลายเลย อือหือ เก็บได้ช่องว่าง ไปมาเนี่ย อ๋อทุกคน เหือจะแตกออกเฮ็ดเวียกบ่ได้เมื่อยขนาดนี้ขึ้นกงมันก็อ้อมได้เมื่อยเลย
แล้วก็บ่น้ำน้ำ
เขาลืมมันเอากล่องเอาขึ้นทุกคน นี่นี่ พอ เห็นได้ มวน ได้หลายอยู่บ่เก็บนะ
บ่ไปไหน มันห่อนมันเอามันที่คนจะ
จะไปพลจะตก
ได้หลายอยู่บ่พ่อบ้าน อืม
บ่คือกันบ่รสชาติ
นั่งกินก่อนนะ
เอาละได้
กินพอไปใช้
งั้น
นี่จะไปจะหน่อยแล้วพ้นไล่นะพ้นไล่อังกลับเอานะ
อืม
ตัวเขาชื่อใหม่ได้ยังว่าพ้นบ่ถึกนะ
เออซื้อใหม่ป่ะ
เออ
ข้างงางมาแล้ว
เมื่อพ้นเหล็กสีเขาชื่อเลยได้ของยาเนี่ย
อืม
จะใช้ตามนี้ก็ได้ตามผลคอตามไก่กบกอม
อืม บอกเอา
อืม
บ่
ชีในในเนี่ยแถวนี้บ่บ่อยากถึกได้
ว่ายันมัน
ต้องเอาแบบแน่นอนเราตามทรงอ่ะ
มัน
หวาน
มันมาขึ้นมากอมมาอืม
มากตัวเขาเอาขึ้นแบบสลัดมาสดๆแบบสีต่างเนาะ
อืม
ห้อย
ใส่มันต้องอย่าหอมแห้งหอมนะ
ผม
หอมก็ต้องเขาเก็บเอง
ว่ามันก็ รสชาติหนึ่งแล้ว เอามันลดมาจากต้นรสชาติหนึ่ง
มันเอเล่พ้นเนาะ
อืมแต่แซ่บไปแบบนึงอีได้
อืม
หวานแบบนึงหอมแบบนึง
นะกะ อ่า
ไม่ล่ะ
เป็นคือกล้วยอะนะ
อืม
มันสิโตเละไปแนวนึงโตยังอะไรไปแนวนึง
บ่ได้นั่นมาน้อยๆหวาน
ตอนนี้เฮากันย่างไปเรื่อยๆย่างหาทำเลบอลที่ใส่กลับก่อนทุกคน
สะพานแล้วกันเนาะ
เพราะว่า ตัวแรงจนเขาจะใส่อันนี้เขาย่างไปเบิ่งก่อน สอกหาก่อน ทางหน้าผู้บอกมันเขาสิไปยังไง
จังว่าเอาบนพาหลอก
เจ้าก็บ่จักบ่ซั่นนี่
บ่หูนะ
เอาแล้วจะมาแล้ว
อ่า
บ่มาครับ
เสีย ตูผู้ชาววิ่ง
เอาวิ่งพาเลาะจักเท่าไรทางยางง
ย่างมาวันนี้เห็น ชาวบ้านเพิ่นพันมันทุกคน นี่
ตัดเอานี่แหละลูกเอ้ย
โอ้มันใหญ่ขนาด
ตัดเอาเนาะ
มือพันเอาเนี่ยได้ผ้า
โอ้ยว่าพัดเนี่ย
กินยังไงนะ
พันนี่นะแกงทำไม
คืนเนี่ย
อ๋อ
เออแกงหน่อไม้
แก้ว
บ่นอนบ่แม่เฒ่านี่ฮะ
เออวันนอนนี่ลูกเอ้ย
เออ โอ้เอา
นี่แหละขอทุก
เอาอันได้นี่เนาะ
เราถึง
เข่าได้เนาะ
เออนี่แหละเออโอ้ยมันก็ใหญ่
มันคือสมัยแต่ก่อนนะแบบว่าอันไป
อะไร
ฟาดเข้าแล้วปุ๊บเนี่ยเฮ็ด
มาเข่าอีก
ใหญ่
เพิ่นนั้นมาอยู่ให้แล้วกันเฮ็ดกระต๊อบเลยทุกคนนะ
เจ้าไปได้เฮาบ้านเลยบ่
เฮ็ดกระต๊อบนอนเลยนี่
เฮาแล้วเฮาอยู่ลูกเอ้ยเฮาอยู่บ้านกันเฮา
เบิ่งนี่ อืม
เออแล้วแล้วมาเฮ็ดมันต้น
เอ้ยมัน ออกมาให้มัน
เฮาเลยเฮาแนมเห็นอันนี้นะทุกคน มาขวดป่าเห็นแล้ว นี่ มาขวดป่า เราสิกินมัน นี่ โถทีมงานกันยังเลย นี่ ทุกคน ตอนนี้หิวข้าวแล้วทุกคนนะ หิวข้าวแล้วก็หิวน้ำ น้ำบ่ได้ถือมาน้ำพุปะอยู่บ่อนนั้น บนรถพุ โอ้ ย่างแล้วแต่พูดกัน
อ๋อ
อาทิตย์ชิดหน่อยหนึ่ง
โอ้กับตัวนี้เนาะ
จะชิดหน่อยหนึ่ง
บ่ได้
ไปแรม
ว่าเงิน
บ่
เลยของใหม่
เงิน
บ่
ฮะ
เงินตัวชิดชิดปลายหน่อยหนึ่งนี่ลมมันจะเข้ามาคักเลยช่วยเลย
โอ้ยจะไปฉีดเห็ดยัง
บ่ได้เมื่อยบ่ได้ตีพอบาน ธรรมดาเนาะ
หอบ
โอ้ยฉันหน่วยดอก
อ๋อ
เราเป็นขา
นอนพอพกหรอ
เจอกันมวนพาเลาะซะ
เราเป็นขาผมจะมีเรายาก เอาในต้นชีแรกๆก็หน่อยกาหรอก
เอาทุกคนซ้อมเมื่อยก่อน
เอา
พอจนหอบเลย
จังหวะลุยๆ
มันจะอยู่บ้อง นี่ กำดักที่เราอยากใส่นี่นี่ แล้วเราก็เอามันใส่ทุกคนเอามันนี่เป็นเหยื่อ มันบ่ต้องใส่ใหญ่เด้อ นี่ สำนี้แล้วพอ เสียบชนิด เอากระหางมันนะ เห็ดบกกระคักนี่นี่มือเองเท่าได้นี่เด้อ นี่ ถือว่าแล้ว นี่ นี่ทุกคนนี่ เพราะว่าเขาเอาอะไรเห็นได้ เอาเครือมัดเอา โอ้ ไว้ นี่ ห่อนขนาดทุกคนเลย นี่ โอเค สำนี่ ใส่เป็นอมเลยนะ เบิ่งเอาเนี่ย จากเมื่อยจากบัวเมื่อยทุกคน เหือจะแตกออก ไป ไปต่อทุกคนเพราะว่าเขาสิบ่ถ่ายร้ายนะทุกคนเขาสิถ่ายให้เห็นประมาณ สอง สามหลังกว่ามัน เพราะว่า ถ่ายร้ายมันก็ ใส่แบบวิธีใส่ก็คือเก่านั่นแหละทุกคน นี่ทุกคน ตัวนี้ฮะเขาใส่แนวนี้เลยนะ ตอนละล้างเขาต้องเอาเครือเครือผูกเพราะว่ายันมัน ถือยันมันแก่ไปแล้วยันมันบ่เห็นมันสิเสียเอาทุกคน ไป ใส่อีก ไปใส่ต่อยังเหลือหลายอยู่ โอ้ ร้อน อ๋อต่อทุกคน เฮาหากระใส่แล้วทุกคน โอ้บุปลา โคตรเมื่อยเลย แต่เฮาละยินแล้วได้ ละยินอันเสียงอันในพานเพิ่นดังทุ่มเลย จักยิงอิหยังแหละจักแม่นคนเฮาหรือบ่ อ่าทุกคนอันนี้ ซึ่งเวลาก็ประมาณ หนึ่งทุ่มแล้วทุกคนค่ำเลยเพราะว่าทีมงานเราฮะ เฮียละผู้หนึ่งทุกคน เสียเลยจักว่าทางใดผู้หนึ่ง คือพ่อบ้านดองเออ บ่เห็นทุกคน แล้วก็นี่ไอ้ลำเงินเพิ่นกันหากะมาก็มัน หากะมาแตะยิงซึ่งว่าเพิ่นได้อัน ก็เล่นตัวหนึงเออ อาหารแรงของเฮา บ่
กินน้ำก่อนนะครับ
จังได
โอ้
คือว่า คนเนาะเฮียได้ผู้หนึ่ง
เมื่อแล้ว
เออ
<laughs> เมื่อปักกันแล้ว ออกมาแต่หายิงก็
เออ
ยิงได้ก็เล่นตัวดึงจอบพวกไก่ป่ามาโอ้ยกลับแล้วบ่ด
เออ กลับแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็บอกเฮาอยู่เออ
กลับแล้วก็กลับไปได้
บอกได้กลับก่อนเออ
เพิ่นคือมีเวียกกันละว่าไงเพิ่นมีเวียก
นี่
ก็ก็อันเลย
ใช่
คือไปได้
เล่นฮะเออ
ก็เล่น
หักตะกี้ตะคุยเลย
ก็เล่นมานำมาไปละ
ป้านี่เนาะ
เออ
ยัง
ปลาชิวเอ้า
เออออกบ่สิบ่ได้
ปลาชิว
แม่เฮ็ดให้กิน อันนี้เฮากันซึ่งว่าพ่อบ้านดองกันเมื่อทุกคนเมื่อแล้วเฮาก็ย้ายมาอยู่เทียงเขาเจ้าเพิ่นนะเออเพราะว่าเฮาสิมากินข้าวนำเพิ่นนี่เออ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อาหารการกินอะนะเออเว้าตรงๆซะเฮาจังมา อ่ะทุกคนจังได้ก็ หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะก่อนทุกคน
อืม
โอ้
ก็ลดบ่เนี่ย อ่านบ่เนี่ย
หลับแล้วคักเลยเนาะ
ปาด เห็นบอกขนาดตัวตัวเดียวได้นี่ อืม
บ่ธรรมดาเนาะ จะได้เครื่องถ้วยสิเต็มถ้วย อ๋อ
ตัวเนื้อมันแน่นเลยกระเล็ด
ไปไปชิม
เจ้าของชิมนะแม่เจ็บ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 ว่ะ
โอ้ยนัว
ถามหน่อย บ่เอาบ่ บ่ได้สิเอาเมีย
โอ้ย
ฮะ
ยัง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 
เอ้ยเอายังได้ เอาได้ ยังอยากสินงัวนี่ เขาอยู่
พัก
อยู่ไห่อยู่สวนอยู่นา
นี่ปักเลย
เน่เน่เน่
ทำอิฐว่า พากันนะอยากไปนอนป่าทุกคนแต่ คือว่าแล้วเนาะ มันนอนบ่ได้เพราะว่าทีมงานเฮาก็ขาดผู้หนึ่งนะ หนึ่งมาเขาก็เว้าว่ามีโจรทุกคนเออ มีโจร ปุ้นเออปุ้นเอาเงินนะแบบ เขาเว้าใส่นะแบบเขตเขาแหละเขาแบบบ่อยากให้นอนทุกคนเออเขาบอกนี่นะ แต่เฮาย่านเฮานะเหยียบห้อยผู้ร้ายกว่ามันแหม จังซั่นแหละ เดี๋ยวเฮาก็กินข้าวแล้วแหละเฮาก็ สิได้หาเลาะก้าหนูแล้วเฮาก็สิเดินทางกลับทุกคนเพราะว่า อี พี นี้ก็ขอโทษ เอฟ ซี หลายเนาะที่แบบว่าว่าอยากตั้งใจอยากนอนนะแต่สุดท้ายแล้วเฮามาแหละมาเจออุปสรรคที่แบบว่ามีโจรปล้น ปล้นเอาเงินเพราะว่าเขาไปซื้อมันนะทุกคน อ่ะจังได้กินข้าวนำกันทุกคน เรื่องของโจรก็แล้วแต่โจรเนาะ เฮากินข้าวก่อนช่วงนี้เพราะว่าอยากข้าวแห้งเลย
เอาออกแล้วบ่ติดเข่าในติด
นี่
เอาออกแล้วเนาะ อยากไปกินข้าวอีกข้าวนี่อยู่ในอันนี้อยู่
เจ็บมาอยู่จานแน่นะนะอาหมูจานปกติละให้นะ
เอาติดเข่ามันมาอยู่ใจกลางเขามันมันจะไม่ได้ครบกัน
โอ้จีนมันต่างเนาะแน่นๆเนาะ
แน่นนะ ถ้าได้ซองโต้นี่โยเต็มถ้วยมั้ง
มันน้อยทุกคนแต่ว่าซีนมันนุ่มๆแน่น
เดี๋ยวได้ขลั่มเข่าเปล่า
ๆมาได้มาได้
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาซิวเนาะ แม่เพิ่นไปสอนนะ
อืม
เอ้ยกะกัน
แนวครับ
ก็ถือว่าเฮามื้อนี้ก็โชคดีนะนึง
อืม
ได้มากินข้าวนะเพิ่น
แนว
แต่ว่ากระแจงเถอะ
ตั้งใจว่าจะมานอนป่าสุดท้ายโอ้ยบ่ได้นอน เอารอบใหม่ทุกคน อ่ะรอบใหม่ๆว่ามันคือว่าเนี่ย
เออจะพาไปแบนที่กันถึงเธอผ่านมาแหละเดี๋ยวว่ากระแจมเถอะ โทรศัพท์โทรศัพท์ให้ดิ
ครับสลับครับ
อืม อืม เกี่ยวมังพริก
นี่ เดี๋ยวแม่จะนอนเลยจ้ะ
มามาเราไปกินน้ำกันไปกัน
มาน่ะก็ทำนวดเอ้หรือไม่แหละมันว่าจะอยากดู
กินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนแล้วก็ถือว่าคลิปของเราก็จบเพียงแค่นี้
กินข้าวก่อน
พบกันคลิปหน้า
เดี๋ยวไปเจอกันอีกตอนกวงกับทุกคน อ๋อทุกคน ตอนนี้เฮาเฮามายามมากับทุกคนเพราะว่า เฮาหลงบทแสงกลับเพราะว่าเฮา เนื่องจากว่า มันกลางคืนเออ ไปหาเลาะเบิ่ง สิแม่นเด้อ เพราะว่าเฮาเมื่อด่วนนะทุกคน ว่าจะนอนแต่สุดท้ายไม่ได้นอนเออเด้ เป็นหลังนี่ เป็นไงวะ ทำอิดว่าอยากนอนแต่มันเกิดเหตุที่แบบว่า โจรมันปล้นเอาเงินเขาทุกคน เลยเฮาบ่ได้นอนซะอืมนี่เพราะว่าเฮาพยายามกลับก็บ่ได้เลยทุกคนทำอิดว่าอยากนอนเนาะแต่คือว่าแหละมีข่าวแบบบ่ดีแน่แล้วก็ทางบ้านแล้วก็ทางที่แบบในสวนเพิ่นนะเพิ่นก็แจ้งบอกว่าเออบ่อยากให้เฮามานอนนี่หั้นนะทุกคนย้านแบบเฮาเหยียบรอยผู้ร้ายนั่นแหละอืมนี่เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วทุกคนและโอกาสหน้าทุกคนว่าเฮาสิไปทางใดเนาะแล้วก็ติดตามนำกันทุกคนไผเข้ามาเบิ่งก็กระทืบไลค์ให้แน่แล้วก็กดติดตามให้เด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคน